สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ผมจะมา เสียบข้าง อันนี้คือต้นพลับนะครับ อันนี้คือต้นพลับที่ผมปลูกไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วมันโตผมก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งปุ๊บ ทีนี้ ผมก็เมื่อเช้าแวะ ตัดอันนี้คือต้นพลับกรอบนะครับ ตอนนี้คือผมไม่ปลูกต้นพลับที่เอามาบ่มแล้ว อันนี้คือกิ่งพันธุ์ต้นพลับกรอบนะครับ ที่สวนอีกที่หนึ่ง แล้วก็ตัดมาช่วงนี้คือใบต้นพลับมันก็จะเริ่มหล่นแล้ว แสดงว่าถึงวิธีการ ถึงฤดูการเสียบข้างหรือว่าเสียบยอดแล้วนะครับ ก็สำหรับพลับกรอบนะครับ ก็คือถ้าเวลามันสุกอยู่บนต้น เราก็สามารถกินเลย เราไม่ต้องมาบ่มเหล้าหรือว่าบ่มแก๊สประมาณ 3 วันแล้วนะครับ อร่อยกรอบ ก็ระยะเวลาถ้าติดแล้วก็ 7-8 ปีเกือบ 10 ปีถึงจะออกลูกนะพลับนะครับช่างกล้องดูใกล้ๆสิ ถ้าใครเคยดูหรือว่าใครนี้ก็ผ่านได้นะครับ ก็อันดับแรกเราก็ เดี๋ยวจะมาฝานก่อน เดี๋ยวจะปาดตรงนี้ก่อน ผมจะมาทาบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับ ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะวัดก่อน กลัวมันตายนะครับ กลัวมันตายผมก็เลย นี่นะครับ กลัวมันตายผมก็เลยต้องวัดก่อน ผมจะเอาสองต้น ทีเดียวเลยนะครับสองต้นทีเดียวเลย มันจะได้โอเคนะครับสองต้นตอนนี้ โอเค ผมวัดได้แล้วนะ จะเอาให้มันยาวขนาดนี้โอเค แล้วก็วัด ก็ มันได้เท่านี้นะครับดูนะครับก็ อันดับแรกนะครับดูนะครับ เมื่อวัดได้แล้ว ทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลยนะครับ ติดง่ายครับพับ หลักการเดียวกันครับเสียบข้าง ดูนะครับโอเค ให้มันห่างกันหน่อยอ่ะ ตัวนี้ห่างนะครับเราก็ช่างกล้องส่องใกล้ๆนะ กรีดเข้าไป กรีดเข้าไปนะครับ กรีดเข้าไป เอาพอประมาณนะครับ ความยาวที่เราจะ อันนี้นะครับ ได้แล้วนะช่างกล้องก็ดู ผมก็จะงัดเปลือกมันออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็จะงัดเปลือกมันออกมา ตามรอยที่เรากรีดไว้นะครับ ง่ายๆนะ ไม่ใช่ยาก ง่ายๆเลย แค่นี้นะครับ ด้านนี้ก็จะงัดอีก ช่างกล้องมาถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ ว่าจะลองเอาต้นพลับปลูกพื้นราบบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ว่าอยากลองอยู่ว่ามันติด เดี๋ยวเพาะกล้าไว้แล้วที่บ้านนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะติดหรือเปล่า ดูนะครับ เห็นไหม แล้วก็แงะมันออกมาครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือใช้ได้แล้ว มือไม่ต้องไปสัมผัสนะครับ เดี๋ยวมันจะติดเชื้อเอา โอเค ได้แล้ว ต่อไปนะครับ โอเคแล้ว ได้แล้วก็มาฝานเลย แต่เอาแบบนี้ เดี๋ยวนะ ตัดนิดนึงก็ได้อ่ะ ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก่อนเราต้องดูก่อนว่าจะเอาแนวนี้ โอเค มีนะครับ แล้วก็ฝานเลย อย่างนี้นะครับ มืออย่าให้โดนตรงที่เป็นแผลนะครับ เพื่อที่มันจะลดการขึ้นเชื้อราแล้วก็ติดโรค ติดเชื้อรา ติดอะไรจากมือเรา นี่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลิ่มนะครับ เนี่ย เห็นไหม มีดก็ต้องคมหน่อยหนึ่ง ทุเรียนก็เคยทำ ทุเรียนก็ทำ อะโวคาโดก็ทำ เจ้าพ่อเสียบมืออะโวคาโดครับ อยู่นี่แล้ว โอเค จากนั้นก็เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลยนะครับ เหลืออีกต้นหนึ่ง ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่างกล้องถ่ายใกล้ๆเลย เราจะเอาแนวนี้ โอเค มา เราจะเอาแนวนี้ ก็ฝานเหมือนกัน นี่นะครับทำนองเดียวกัน ยังไงก็ติดครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อีกประมาณสัก1 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าติดหรือเปล่า นี่นะครับ โอเคแล้วใช้ได้อย่างนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลย ตัวนี้เสียบก็เข้าไปเลย เห็นไหมครับ ดูนะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะพันง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้ว ฤดูหนาวแล้วนะสำคัญคือต้องให้มันแน่นนะครับ ถ้ามันไม่แน่นนี่ มันก็จะทำให้แผลมันไม่สนิท ดูนะครับ ตรงนี้ให้มันทับกัน ให้มันทับกันประสานกันให้นี่เห็นไหมครับ กดเข้าไป นี่นะครับ เราต้องกดให้มันแน่นๆ เห็นไหมให้มันแน่นๆเลย <coughs> นี่นะครับแท็กพันกิ่ง สั่งมาจากจีนนะครับ เห็นข่าวจีนเทากันเยอะ สั่งของจีน อันนี้ไม่ใช่จีนเทานี่จีนขาวมั้งนี่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องให้มันแน่นนะครับ แน่นหน่อยนะเฉพาะแน่นเฉพาะบริเวณนี้ แต่ข้างบนเบาๆหน่อย แน่นเกินไป เดี๋ยวมันก็ตามมันก็โดนทับ โอเค ใช้ได้ครับอันนี้เบาเบาหน่อย ข้างบน เบาหน่อย เราไม่ต้องเอาไม่ต้องกดแรงละ ขอให้แค่แบบปิดให้มันไม่ต้องโดนอากาศ แค่นี้ก็พอครับ ให้มันไม่ต้องโดนอากาศ แล้วก็เวลาน้ำค้างมามันก็ไม่โดนน้ำค้าง เป็นใช้ได้ครับ ดูนะครับ โอเค ดูนะครับ ไม่ต้องกดแรงเท่าไหร่ ก็โอเคแล้วครับ ดูนะ จะจบแล้ว นี่เอาไปปลายแบบนี้นิดนึง โอเค จะเรียบร้อยแล้ว นี่ ได้แล้วครับ จากนั้นก็พันนิดนึงลงมาข้างล่าง เพื่อมาหาจุดเริ่มต้นเมื่อกี้นะครับ ช่างกล้อง โอเค ดูนะ แล้วก็มัดขอดไว้เลยนะครับ เป็นปมวันหน้าก็เอาคัตเตอร์กรีดถ้ามันติด มัดตายเลยนะครับ เพื่อให้มันสวยงาม โอเค ดูนะครับ นี่คือต้นพลับกรอบนะครับ ที่เราต่อเรียบร้อยนะครับ ก็อีกสักประมาณเดือนครึ่งหรือเกือบ 2 เดือนนะ อันนี้คือในเดือนพฤศจิ ธันวา โอเคครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงที่เหมาะกับการเสียบกิ่งข้างนะครับ ของพลับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ